โอ้หน่อไม้เกิดหลายเลย สอง สามหน่อ บ่เห็น อ๋อ บ่เห็นเพิ่นเอาหน่อนี่บ่เห็นเลย เห็นแต่ พากันมาสวนเนาะค่ะมาเอาหน่อไม้ เอาไปไว้เฮ็ดหน่อไม้ส้ม หน่อที่สามเอาอยากจักหน่อย เพราะว่าเพิ่นอยู่กลางกอค่ะ หน่อที่สี่ซูมให้เบิ่ง กำลังพาเบิ่งเพิ่นเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ยุงก็หลายหลายพุ่นน้ำขาพุ่น พากันเอามีดตัดเอาค่ะ กอไผ่ก็ใหญ่ค่ะลำบักใหญ่ นี่ล่ะค่ะกอไผ่ในสวน อืมโยนไปเลย หาหน่อแล้วค่ะ <laughs> ถ่ายบ่ทัน มีอีกบ่ ตัดกิ่งหน่อยออกค่ะ กำลังสิขึ้นเดี๋ยวรอบหน้า ยังสิพากันมาเอาไหม เดี๋ยวนะ หลายอันอยู่ค่ะ อันนี้พร้อม ข้างนี้พร้อม กลางกอก็ มีบ่
บ่
บ่มี
ประมาณละ
อาจจะยังบ่ทันเห็น <laughs> กำลังโผล่ ระวังแน่ล่ะค่ะ โชว์ในเด้อนอนนี่อยู่กลางกอแต่เพิ่นหน่อยเนาะ แหมหน่อยๆบ่เป็นหยังค่ะไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปกินแกงกินแลงพร้อม พาชมเพิ่นตัดไอ้ หน่อไผ่เนาะค่ะกิ่งไผ่ที่ขึ้นพากันเอา พากันเผา พากันมาเผารอบก่อนเนี่ยนะมันเลยขึ้น คันบ่ตัดลงมันก็สิหนาเป็นหนานะ ก็ยังเห็นหม่องอันนั้นอยู่เนาะหม่องลวด ลวดใน ล้อยางรถ เอาล้อยางรถ มาวาง เพราะว่ามาเผาช่วงหน้าฝน มันจั่งบ่ลาม เผาช่วงหน้าฝนนะคะ ก็อีต้นอยู่เด้อพู้นยางถืกยางนานะพู้นน่ะ ทางข้างยางนาลวก มีมีหน่อไม้อยู่หม้องนะเอาลงนำ มีหน่อมันอยู่นี่
นี่ครับ
อืมอืม น่าจะโอเคอยู่ <laughs> นะคะก็ขอ จบนะคะการพาชมเพิ่น พามาเอาหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ส่ำนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกกำลังใจจ้า บ๊ายบายค่ะ